ค่ะ หนึ่งนีน่านะคะพี่หนิงปณิตากับพี่น่า
อ่าค่ะ เออวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแหละเออ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ให้ทีมงานเข้านิดนึงค่ะ
แต่วันนี้จะซื้อยำแหนมกลับบ้าน
อยู่ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ เจ้าของตลาดคนสวยมาเดินด้วยนะคะ
ที่บ้านหนูก็ฝาก
วันนี้พี่อ้ำ
วันนั้นพี่มาลองกินแล้วพี่ชอบ
ที่ผักมาให้เราก็ไม่กินผักก็กินแค่ อย่างว่าอร่อย
พอดีตรงการแยกผักมาให้แล้วพี่
มาที่อื่น เมนูใหม่นะคะบะหมี่ ปากเปื่อย นั้นทานเผ็ดเป็นปากเปื่อย
พี่อ้ำเพิ่งมานะคะ อาจจะอยู่อีกสักพักเลยค่ะ
แต่มีหลายคนบอกว่าที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเตี๋ยวบองเตี๋ยวบองอร่อย
เออแต่มองยังไม่หมดนะเขาเก็บที่ใหญ่ไว้อย่างเดียว
ใช่ พวกหนูแอบเอาไปกินแล้ว
อ๋อเหรออร่อยใช่ไหมเห็นคนบอกเหมือนกันว่าไปกลับมาซื้ออีก
อร่อยอ่ะ
แต่อ้ำอ่ะ
กินข้าวเหนียวอย่างเดียว จ่ายเองด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่อยมาซื้อตอนเย็นแบบ
อยากรู้ว่า
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ คนเยอะมากเลยตอนนี้
คนถอยหลังนิดนึงนะคะ ระวังล้มนะคะ ทุกคนถอยหลังนิดนึงระวังล้มนะคะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
เอาแม่เป็นแม่เขาแม่ยังไม่รู้แม่ถามหนูหนูจะรู้ไหมแม่ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านไม่รู้แม่เขาตามนี้
เหมือนที่เขาโทรหาพี่อ้ำเมื่อวานนั้นไงเราก็โทรไปกวนเขาเลย
ได้เลยค่ะอยากเห็นพี่อ้ำบ่อยๆเดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะคะ
เนี่ยมาเมื่อวานนั้นเขาโทรไปกวนพี่อ้ำ
แล้วอย่าลืมติดตามเพจไว้นะ
เยี่ยมมา
เดี๋ยวจะอัปเดตว่าที่ครั้งต่อไปเนี่ยจะไปจัดที่ไหนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ของขวัญด้วยนะคะ
ตังแม่ที แม่ หนูรวยแบงค์ร้อย แม่ แต่แม่ให้พี่หรือเปล่าได้ก็ยังไม่ยอมให้ขับอ้ำมา ไก่ยับเมื่อวานโทรมาที่จะถามเป็นแม่เอา ขายยังไงเนี่ยแม่แพงแพงมาก
เฮ้ยยังไม่ทันซื้อเลย
แม่ยังไม่บอกเลย90 งมาก40 บาทพอ เป็น90
ไม่ใช่
อ๋ออ่ะแม่เอาไปฝาก
ยังเลยค่ะ
แม่ค่ะทำไมข้าวเหนียวแม่เยอะจังเลยอะคะเขาพอกินเอาได้ หนูว่าน้อยอะแม่ แพ้ อะไรอะแม่ทำเองของแม่นะ
พี่เอกำลังมา
อันนี้อันหนึ่งค่ะแม่ อันเดียว แม่หนูคนเดียวพ่อแม่หนู3 คนพอแล้วเนี่ย ไม่ขายค่ะ ขายแค่นี้
ไม่ได้
ไม่ใช่แม่หนูจะสแกน แม่จะให้ฟรีละหนูจะไม่ต้องจ่ายตังค์
เอาลดราคา
เท่าไหร่จากราคาเต็ม
เหลือ
คุณแม่ลด20 บาท คุณแม่มากคุณแม่ลด20 บาท
ไม่เคยลดใครเลยนะเนี่ย
แม่
จากเท่าไหร่นะคะ
อ่ะหนูจ่ายตังค์เลยแม่500นะแม่
ไหนชื่อไหนไปยาก
เดี๋ยว เอาละ
ไม่ได้
ถ้าพี่ต้อมมาพี่ต้อมโทรหาหนูนะ
พี่เอกำลังเดินมาค่ะ
พี่เอเดินมาเหรอ
ใช่
ไกลไหมอ่ะ
นี่แหละค่ะแค่ตรงนี้ แม่อยากทานอะไร เห็นละอ๋อตรงนี้แหละ
เซ็นเลยเขาหมดเร็วเลยเราไม่ต้องไปเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่อยาก
มาแล้วค่ะพี่ ขอเจ๊เลย ไปไหม
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ นี่พี่เอมาแล้ว พี่เอมาแล้วนะคะ
สวยจนล้นเลยค่ะน้อง
สวยจนล้นเลยนะคะ
รองเท้าส้นแหลมมากเลยอ่ะ
ขอเรียกซูม
สวย
อุ้ยรองเท้าสูงมาก
มาแล้วน้ำไหล กับแผงแล้ว
หมดยกแผงแล้วบอกเธอกินอะไรไหมอ่ะ
กินน้ำส้มมา
เดี๋ยวเอาอะไรอีกเอาไว้
พี่เขาบอกว่าอยากลองไปดูเขาจะบอกว่าเราจะเอง
ไป
ไปก่อนเลยเหรอ
ไป
ไปแล้วพี่เอเลยนำเลยนำ
โอเคนำ
นำพี่เอเลยนำพี่เอ
นำไป
ไม่
ขอโทษนะ
ขอโทษนะครับ
จริงเหรอต้องให้คนอ่ะทำให้มันละลาย เป็นประจำ สวยกว่าพี่อ้ำไหมคะ สวยกว่าพี่อ้ำ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ
ขอโทษนะคะ
พี่อั้มพัชราภาค่ะ ดาราที่เรามาดูนะคะ
ขอโทษนะคะ
อ่ะ เตรียมพ่อ
คนเยอะมากไม่ไหว ขอโทษนะคะ
อีไปจากตัวพี่เอง
ขอโทษนะขอพี่ไปนี่นึง
ให้พี่อ้ำพูดอีกทีได้ไหมเมื่อกี้พี่เอสวยกว่าไหมคะ
สวยจนล้นมีเพลงประจำตัวนะเปิดได้นะสวยจนล้นพี่อ้อมจ๋าเอา ผักกาดดองพะโล้ผักกาดดองที่ดีพี่อ้ำสองนะ มีเหมือนเดิมที่พี่อ้ำชอบกินนะคะ
เนาะ
ที่พี่อ้ำบอกว่ารสชาติ
ใจอะใจใช่ใจค่ะ
ชอบที่สุดเลย แต่พี่อ้ำไม่รู้ว่านั่นแหละนั่นแหละตัว นั่นแหละไม่รู้ตัวนั้นอร่อยมาก
แรก
เอามาเลยสามอันแล้วก็พะโล้ไก่แม่ชอบมาก ใช่พะโล้ไก่สามด้วยค่ะกับพี่อ้ำต้องให้เยอะๆอย่าให้น้อย
แกงส้มล่ะ
แกงส้มสามค่ะทุกคนขาช่วยอุดหนุนพี่เอหน่อยนะเพราะพี่อ้ำมัน ปล้นอีกแล้วไม่ได้ปล้นค่ะพี่เอตั้งใจให้ค่ะเดี๋ยวสวยจนล้นอ่ะน้องอ้ำกับพี่เออยากให้กิน
มีไหลบัวไหมวันนี้อยากแม่อยากไหลบัว
ไหลบัวไม่มีค่ะ
ไหล
ไหลบัวเดี๋ยวก็ติด น้องอ้ำตอนนี้มีพริกแกงน้ำสองด้วยนะคะขอให้พริกแกงน้ำสองด้วยก็คือเป็นพริกแกงใต้กับพริกแกงกรุงเทพผสมกันเป็นพริกแกงแดงหนิงชอบมากใช่ไอ้นี้เพิ่งมาใหม่เลยอย่างเนี้ย
ไหนเป็นยังไงคะอันนี้คืออะไรอะคะอันนี้พี่อ้อม
พี่อ้อมเร็ว ลูกน้องใครเป็นสักคนข้างในได้ไหมคะพี่อ้อมขาลูกน้องพี่อ้อม
อันนี้อะไรอะทำไมไม่มีนามอะ
อันนี้เป็นหมูฮ้องอะไรที่พ่อชอบอะค่ะ
อันนี้เป็นน้ำสอง
พี่อ้อม น้ำสองน้องอ้ำขานี่ค่ะน้ำสอง ก็คือเอาน้ำหนึ่งผสมกับพริกแกงแดงอย่างเงี้ยค่ะออก
แต่ก่อน
ไม่เป็นไรเลย ที่นี่ค่ะพริกแกงแดงมันจะไม่เผ็ดไอเดียค่ะอันนี้มันจะไม่เผ็ดเลยค่ะน้องอ้ำค่ะมันจะแบบ
เอาใกล้ๆหน้าอ้ำจะเรียกราคาแพง
ไอ้ไกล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 ดีกว่าพี่ลองกินอันนี้ค่ะ
ใกล้หน้าอ้ำต้องเสียตังค์ให้อ้ำนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ได้ค่ะน้องอ้ำ
โอนเลยนะ
นี่ค่ะอย่าใกล้เกินอย่าใกล้เกินไม่ใกล้เว้นระยะ
แล้วสมิจะเอาถ่ายเข้าไปมาเลย
นี่มีกระจก มีกระจกกั้น
กลับด้านเลยกลับด้าน
อะไรก็ตามที่อยู่ใกล้อ้ำ
กระจกกั้น มีกระจกกั้นมีกระจกกั้นมี
อันนี้ละใกล้หน้าเลย
พริกแกงแดงน้องอ้ำอร่อยมาก ไม่เคยน้องอ้ำอร่อยมากจริงๆที่หนิงมากินแล้วแบบ
ไก่เหรอคะ
เป็นหมูค่ะน้องอ้ำก็คือเหมือนกับพริกแกงเมื่อก่อนผัดพริกแกงตัวนี้จะเป็นพริกแกงใต้เขาบอกแต่นี่เอาพริกแกงกรุงเทพใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะใส่ผสมเข้าไปนิดนึง
ทานของก่อน
ก็มันจะเป็นสีแดงเผ็ด
จะเผ็ดร้อยก็สาวใต้
มันจะเผ็ดน้อยกว่าสาวใต้
สาวต้อย
สาวต้อยสาวใต้สาวใต้สาวใต้มันจะเผ็ดน้อยลงมีเยอะมากเลยเธอถือไหวไหมเนี่ย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ
น้ำร้อนพี่เทพอ่ะ
ตอนนี้พี่อ้ามกับพี่เออยู่ที่บูธครัวบ้านเอนะคะ
น้องน้ำขามาช่วยหน่อย
ใครที่อยากมาหามาได้เลยนะ ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
พี่อ้ำยก พี่ อ้ำเป็นคนยก ยกแล้วก็ยกต่อหนึ่งไอ้นี่มัน ส่งเราต้องส่งสิ
ทำบุญเหรออันนี้
เราต้องส่งใช่ใช่พิธีมอบ เอาไตปลาด้วยป่ะ ไตปลาเธอไม่ชอบหรอก
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่ะ
แต่พี่เอค่ะหนูกินอ่ะ
น้ำส้มจิบพอป่ะ
เยอะเกินไปไหม
เอาไปเถอะเพราะว่าแม่เดี๋ยวไปกินที่ร้านที่ไปกินข้าววันเกิดแม่ด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวร้านงานค่ะ
ไม่เป็นไรร้านเขาให้อ่ะ อันนี้อะไรพี่อ้อมขา
ทำไมเยอะจังเลยวะเนี่ย
ไก่ค่ะ มีไก่
น้องอ้ำขาไก่ค่ะ
มีไก่มีผักกาดดอง
พี่อ้อมเก็บตังค์พี่เอนะ
จ้า
พี่เก็บตังค์นะไม่ใช่พี่จ่าย
สวัสดีค่
ตังค์นะน้องอ้ำนะตัวเอง
ร้านฉันก็เสีย
ะ
เอาเหรอ
เออ
เสียคือฉันเสียใช่ไหมพี่เธอเสีย พี่จ่ายตังค์อ่ะมีอะไรอีกบ้าง
ได้ยังกินได้ยัง
อ่ะพี่อ้ำตอนนี้กุ้งอะค่ะทำเป็นเซ็ตเล็กเซ็ต250แล้วอะค่ะ นี่ค่ะ เอากุ้งไปอีก2ที่นะ
เซ็ตเล็กนะคะ 250
เซตเล็ก 250
อ่ะพี่อ้อมเอากุ้งไปพี่อ้ำอีก2
อ๋ออันนี้เซตเล็กเซตเล็ก
ไอ้ที่ตอนแรกพอ490ก็ถือว่าถูกมากเพราะคราวที่แล้วพี่เอตัวใหญ่มาก
499 ตอน ใช่ตอนนี้ตัวก็ใหญ่เหมือนเดิมค่ะน้องอ้ำแต่ก็ต้องเล็กลงเพราะราคามันสูงขึ้น
นี่ใส่ให้แล้วค่ะใหญ่ราคา
ใช่อ่ะนะอย่างนั้นคนเขาแบบว่า
พี่อ้ำพี่เอน่ารักมากใช่
ไม่เขาบอกว่า
ให้อีกแล้วค่ะ
ค่ะคุณหน
ตายิแล้ว
ง
วันหลังเราอ่ะก็มาร้านเขาบ่อยๆเปิดที่ร้านนี้เลยแล้วก็กลับบ้านเลย
เนี่ยให้จริงๆให้เยอะจริงๆแล้วพี่อ้ำบอกว่าใช้แบบกินได้นานด้วยคือเหมือนกับกินเป็นมื้อเป็นสันนะเขาเรียกกินแล้วแบบว่าได้แบบว่าหนึ่งมื้อจริง
เก็บได้นานค่ะ
ไอเนี้ยเดี๋ยวให้ใครอะค่ะเขย่าไว้พี่อ้ำเป็นสาวเชฟแบบเนี้ยค่ะคือเขย่าแบบเนี้ยเขย่าแบบว่าเหมือนปั่นอะ
อ้ำกินดิบเอาได้
ถ้าปั่นอะมันจะอร่อยอย่างเงี้ยน้องนัทนะเดี๋ยวให้ใครปั่นแบบว่าทุบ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 ใช่ป่ะคะทุบไปทุบมา
อืมได้กินแล้ว
น้ำอ้อยหน่อยสิน้องอ้ำน้ำอ้อยเอายังน้ำอ้อย เดี๋ยวน้ำอ้อยใส่ไปให้ด้วยสัก3 ขวด น้ำอ้อย3 ขวดก็พอนะเธอไม่ชอบกินน้ำอ้อย
กินได้กี่วันคะเนี่ย
ที่บ้านเมื่อเช้าพี่เอส่งพี่เอดูว่าอ้ำกินมา
น้ำอ้อยเหรอ
แกงส้ม
เออใช่พี่อ้ำเพิ่งส่งไปตอนเช้านี่เอง
อ้ำส่งไป
สวัสดีค่ะ
เออ เนี่ยกินอีกแล้วเธอแทนที่จะแท็กเธอจะได้เห็นว่าเธอกินถ้าเธอส่งอ่ะฉันเห็นคนเดียวไอ้เนี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเหรอ
ลง story แล้วก็แท็กพี่เอหน่อยพี่จะได้ repost อย่างน้อยก็
การ
ค่าแกงส้ม
ที่อ้ำแท็กนี่มันแท็กนะ
โอ้ยนะเออส่งให้ทั้งชีวิตแล้วตอนนี้1 ปีก็ไม่ต้องทำกับข้าวไอ้เนี้ยอ่ะ
อันนี้น้ำอ้อยนะคะพี่อ้ำ
ลง story ให้หน่อยสิ เออเนี่ยลง story
เมื่อเช้าส่งไปแล้ว
ใช่คนกินตามกันเต็มเลยตอนนี้เมนูแกงส้มกำลังขายดีที่สุดในร้านขายดีกว่าพะโล้อีกอะ
เอาเหรอ
ไม่รู้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้เนี้ยไม่ขายดีขนาดนั้น
เขาลงบ่อยมากเขาลงได้เงิน
เนี่ย
ไปด้วยกันพี่เดินด้วยกัน
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวพี่อ้ำเดินเรียบร้อยแล้วนะ
ช่วยหน่อย ขอทางหน่อยนะคะ ตอนนี้มีพี่เอกับพี่อ้ำมานะ
ไปร้าน
ไปค้นเอามาจากไหน
ไปร้านเอาเอไปเอาชีสก่อน
แม่น้องมาดูชอบเลย
โอเคไปเอาชีสก่อน
เดินตามหน่อยเดี๋ยว มาอุดหนุนร้านพี่อ้ำหน่อย
แม่เดินเร็ว
มาอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะพี่อ้ำ
สวัสดีค่ะ โอเคไปเลยค่ะไปเลยขอบคุณค่ะ
อ้าวพี่ นี่ไง
แน่นมาขอโทษนะ
โอเคโอเคโอเค โอเค ของพี่เอนี่ก็ซื้อแบบไม่ต้องไอ้นี้ไอ้นี้อันนี้อย่างเดียว
เอาอันนี้อันเดียว
อันนี้แล้วก็อันนี้ ครับที่ทำไปแล้วเอามาเอาอันที่ทำไปแล้วเลยได้ไหมคะ
โต๊ะ ไหนเนี่ย
คนเยอะมากทุกคน
ถามว่าน้องมาไหมเอาแม่ไม่รู้เลยจะรู้ไหม
น้องไม่ค่อยมา นะไปอยู่จากมุมโน้นลูกอยากอยู่ข้างๆนะเอง เธอพยายามจับตรงหน้า ขอบคุณ วิ่งเลย
อ๋อเดี๋ยวเอาไปหามาดามฟินใช่ไหม
ขอบคุณค่ะขออนุญาตชิมเลยนะ
ไกลมาก
อ้ำอ้ำค่ะเร็ว เมนูนี้นะคะเขาดังอยู่แล้ว ช่อง
อันนี้ของเธอเหรอ
ใช่ฉันขายที่นี่ฉันก็ได้เงินด้วย
โอเคอร่อยมากต้องเอาคูปองแล้วครับ
จ่ายคูปองนะจ่ายคูปองนะ
ได้คูปอง
นะ
ได้ค่ะ
เห็นไหมเรา
เท่าไหร่คะ
เอาอะไรไหมเดี๋ยวจ่ายคูปองให้ จ่ายคูปองเราก็ต้องจ่าย
แบบ
อ้ำก็ต้องจ่ายเอง
เอานี้กลับบ้าน
อ๋อทำไม อร่อยอ่ะไม่ได้กินเลยอร่อยเหรอ
กินจริงเอาสองอันสองอร่อยน้องอ้ำอร่อยมาก
เอาเหรอใช่วันนั้นที่คนเดินผ่านไปแล้วเขากลับมาซื้ออีกอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาหน่อไม้ร้านนั้นกินกับหน่อไม้
อะไร
อุ้ยน้ำลายไหลเลยตอนเนี้ย
โอเค
เอา
ต้องไปกินกับหน่อไม้ร้านที่ขายไข่เค็มอ่ะเขามีหน่อไม้
งั้นเอาอันนี้ด้วยอันนึง
น้ำพริกนาเดีย
พี่นาเดีย
ใช่
เนี่ย แล้วเห็นอ้ำมีคนเดินผ่านไปเขากลับมาซื้ออีก จากบองใช่ไหม
พี่จ๋าผักใส่ถุงให้หน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์นี้อ้ำไปแล้วนะจ๊ะ
385 บาท
โอเคค่ะ
มาตามมานะจ๊ะ
เดี๋ยวไปอุดหนุนร้านพี่เอด้วยนะคะคูปอง
ถ่ายเก็บที่ร้านเนี่ยถ่ายเก็บนั่ง
ข้างหน้าข้างหน้า
ดูนะเดี๋ยวคูปอง
อ่ะน้องฝ้าย
ได้
ของพี่อ้ำ ของพี่อ้ำ
ถามว่า
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
หนูเอาให้ไหม
ขอโทษนะคะ
เอาแบบไม่เก็บผักแล้วพี่อ้ำใส่ที่ด่วนเลยลูกพี่ไม่หลัง เออจ่าย
เอายังไงดีไม่มี
ไม่เป็นไรเอาคูปองเอาคูปอง
ขอโทษนะคะ
ทุกส่วนเลยไม่เก็บผักเลยนะ เอาไปเลยไม่เป็น ไม่
ไปทางนู้นเลยนะ
เอาไป
ไปถ่ายติดหน้าไปถ่ายติดหน้า
ลูกอ่ะนะแค่สีซองเอง
ว่าอยู่หายไป
ขออนุญาตนะคะพี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้
ขอบคุณค่ะอันนี้ฝากให้แกไว้อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
ร้านที่อ้ำชอบมากอ้ำชอบอันนี้มาก อันนี้นะไม่รู้เพราะยังไม่เคยชิมอันเนี้ยบ่อยมาก
อร่อยนะ
ปกตินะก็ต้อง บอกพี่เลี้ยวก่อนว่าให้เตรียมมาไม่มีผัก เพราะจะใส่มันไม่มีผัก เคยกินยัง
เคยกินแล้วน้องอ้ำอร่อยอร่อย
กินตอนเช้าก็ยังอร่อยนะกินตอนเช้าทุก
นี่นะ
เอาจริงเหรอ
ครั้งเลยนะ ไม่ได้กลับไปกินนะ
เขาทำอร่อยนะร้านนี้ไข่กุ้งอะไรเขากินใหญ่มากแต่มันกินคำมันใหญ่อะนะ
ยังเขาจะมา ยังแค่ใครจะรีบตัดเลยแล้วก็เก็บ
เนี่ยไม่เคยกินแบบนี้เลยนะไม่เคยกินแบบใส่น้ำเลย
อ้าวต้องกินอร่อยเอาไหมเอาไหมเอาไปกิน
ปกติจะกินแบบสดๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอ้ำ
อ้ำเลี้ยง
ไม่เป็นไรหรอกเกรงใจ อ๋ออันนี้โอเค
อ้าปากกินให้มันเสียงร้านเลยนะ
อันนี้ค่ะ
มาค่ะมาค่ะหน้าร้านเลย
ไม่ต้องอยู่โน้นไหมคะ
จะได้เห็นหน้าร้านไง
น้องอ้ำต้องกิน
เอ๊ะอร่อยไหม
พี่อ้ำไม่ไหวอ้ำต้องกินก่อน
ไม่ต้องกินแต่ไข่กุ้ง
แค่ให้น้องอ้ำก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้ไปเลยคิดว่ามันจะ
ได้เลยค่ะคุณพีเค มาได้เลยนะคะ ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะ
ใจน้องอ้ำทำให้หมด ทุกคนเตรียมกระดาษทิชชู่ให้พี่เอด้วยนะ ลิปสติกด้วย พี่เอเริ่มแล้วนะ
เอาโกหกกันครับแป๊บนึงนะขอลองเดี๋ยวงานหกเดี๋ยวงานเลอะขอถุง
โอ้ยเดี๋ยวงานเลอะเห็นไหมครับ
กวนแล้วพรม
หัวเลอะผมค่ะขอโทษค่ะ
ใช่กลัวเลอะพรม เอาพรมดีใจครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเนี่ยเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่สวยไงอ่ะอ้าปาก
เดี๋ยวนะครับทุกคนนะครับพี่เอกลัวจังเลยน้องอ้ำเลย มันคำใหญ่มากพี่ว่าพี่เอจะเคี้ยวได้ไหมเนี่ย
พี่เอตัดเถอะ
พี่จะตัดไหมคะ
ตัดเถอะพี่เออยากกินเลยเดี๋ยวหกแล้วเถอะ โอ้ย อร่อยเนาะอันนี้อร่อยเนาะ อร่อยอันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
เต็มปากเต็มคำมากจะช่วยให้พี่เอเลยค่ะ
จู้ก่อน ไม่เลยพี่อ้ำให้เลย อร่อยมากเลยพี่อ้ำ ต้องกินแบบนี้นะถึงจะอร่อย
อร่อยมากตอนเช้าก็ไข่เจียวก็อร่อย
มันต้องกินแบบนี้ อร่อยมากเลยอ่ะเพิ่งเคยกินครั้งแรกที่กินแบบนี้โอ้ยอันนี้มันโอเคอ่ะ
ไม่ต้องพอแล้วเดี๋ยวไปกินหน้าเวทีจะได้เช็ดทีเดียวเดี๋ยวตรงนี้หกหน้าร้านก่อน
พออีกโอเค อร่อยกินให้ดูแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวยจนล้นนะคะ
พี่อ้ำขานี่นี่ ตาสดนะ
บอกว่าสวยจนล้น พี่แจ๊คเปิดเพลงสวยจนล้นไปเวทีหน่อยพี่จะได้มีแรง น้องอ้าวเปิดเพลงสวยจนล้นให้ตัวเองหน่อยนะจะได้มีแรงเดิน มีแรงเดินเลยอ่ะน้ำหวานเนี่ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวลูกลงให้หมดเลยนะ ถ้าไม่หมดแม่เห็นได้เห็นแม่แต่งยังไงอยู่
อ้าวมันแอร์ตรงไหนอะ
พี่เอหันมาทางนี้อุ้ยตายแล้วแต่งหน้าใหม่แต่งหน้าเก่าดีกว่าพี่เอเลย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะนี่แหละค่ะ
แต่เนี่ยพี่อ้ำเพลง พี่อ้ำขอเปิดเพลง
นี่คนเยอะมากนะคะ
เพลงประจำตัวพี่เอ
ขอโทษนะคะ
ไปเวทีค่ะไปเวที
ขอโทษนะคะ
ขึ้นเวทีค่ะไม่จ้า
โอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ งานอ้ำอ้ำเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะทุกคนตอนนี้มีพี่เอศุภชัยแล้วก็พี่อ้ำมาเดินตลาดนะคะ พี่เอสวยมาก
จะรู้ ไว บอกว่าเพลงเปิดเพลงให้มีกำลังใจเดินชมตัวเองว่าสวยจนล้น เนี่ยเวลามีเพลง
ขอโทษนะคะ
เปิด
ระวังด้วยนะคะ ระวังรถแข่ง
มากินเค้กนี้นะคะ
อร่อยมาก
ขอโทษนะคะ
ขอทานนิดนึงนะคะ ขอ
ขอทางนะ
หนูจะยืนยิ้มได้เลยขอทานนิดนึงนะคะ
จนล้นคนดี ได้กอดสักทีชาตินี้ไม่ ลืม
ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ คุณจ่าเอ
สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทูลหัว สวยไปทั้งสิ้น สวยไปทั้งสิ้นดุจดังลงดิน มาอวดชมชิ้นให้คนคลั่งไคล้ หากว่ามีเวทนฉันคนสุพรรณชื่อ
พี่ อ้ำเพิ่งมานะคะอยู่อีกสักพักใหญ่ๆเลย
คุณแผนคนนั้น จะหอบจอมขวัญไปแทนก่อนใคร
แอดเหรอคะแอดชอบร้านฮาริสเนื้อทอดทุกคนคืออร่อยมากสายเนื้อคือ
เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู
ต้องลองเลยนะคะ ร้านฮาริสร้านชอบชิ้นคือราคาดีมากทุกคน7 ลูก 40 บาท
้สักวัน จะเป็นของใครจะได้โชคดี
คือกินแล้วอิ่มเลย
อยากเป็นไรซ่อนสายร่างกายก็กุมเนบไอ้ตรงนุ่มนุ่ม
คนเยอะมากเลยค่ะนี
อย่างสุขุมก็คงสุขี
่ คนมาหาพี่อ้ำเยอะมาก
สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดี สวยจนล้นคนดี ได้บอดสักทีชาตินี้ไม่
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่อ้ำกับพี่เออยู่ที่งานแล้วนะคะ
ลื
ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะ ตอนนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ งานอ้ำอ้ำเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ แอดมินไม่สามารถบอกได้เลยค่ะว่าพี่อ้ำจะกลับตอนไหน แต่พี่อ้ำมาเฮ้ยขอโทษค่ะ แต่พี่อ้ำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
อย่า
ตอนนี้พี่อ้ำอยู่ที่บูธมาดามฟินนะคะ มาสักพักแล้วค่ะ พี่อ้ำมาสักพักแล้วนะคะ พี่อ้ำเดินช็อปของในงาน ซื้อของในงานเยอะมากเลย น่ารักมาก ตอนนี้พี่อ้ำอยู่กับพี่เอนะคะ ที่บูธมาดามฟินของเรานั่นเอง
สวยกว่าใครในพื้นธานี สวยทั้งตัว สวยไปทั้งสิ้น ดังงลงดิน มาชมชิ้นให้คนข้าง ใคร หากว่ามี เวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ที่ไหนคะเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ งานอ้ำอ้ำชั้นจีเลยทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
พี่เขาชอบสีทองของพี่อ้ำค่ะแล้วก็ชอบสีชมพู
เราตอนนี้เราได้ขายของพี่อ้ำด้วยค่ะแบรนด์ของพี่อ้ำแล้วก็ของน้องเอแล้วตอนนี้ของ
อย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินน่าเดินเคียงคู่ดูดี
มีร้านค้าความอร่อยเยอะมากค่ะคุณแอปเปิลมีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มคือครบเลย มางานอ้ำอ้ำคืออิ่มจุกได้เลยทีเดียว เพราะว่าของกินเยอะมาก แล้วเป็นของกินที่พี่อ้ำเลือกแล้วแซ่บทุกสิ่งนะคะ ชั้นจีเลยเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะวันสุดท้ายแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหมิวนะคะที่ บอกเพื่อนๆในไลฟ์นะคะ
ไทยไทย ไทยไทยส่งให้พี่ต้อ
ขอน้องอ้ำรวยค่ะ
สวยจนล้น ไปค้นเอามาจากไหนเม ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานี สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปทั้งสิ้นดุจดังลงลงดิน มาอวดชมชิ้นให้คนคลั่งไคล้ หากว่ามี เวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อคุณแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะ
เคยฟัง
สามวัยจะเป็นของใครใช้ได้โช
เพลงเดิมที่ผู้ชายร้อง
คดี
AI เอามาร้อง
ได้เลยค่ะ ขอโทษนะคะ
You're the cure, you're the pain, you're the only thing I
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้พี่อ้ามกับพี่เออยู่ที่งาน The Mall Life โตบางกะปินะคะ งานอ้ำอ้ำนะคะ รวมของกินที่อ้ำเลือกแล้วแซ่บทุกสิ่งนะคะ
'Cause I never felt so high. Follow me through the dark, let me take you past your sight. You can change the world to bright tonight, tonight. So love me like you do, love me like you do, love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ ตอนนี้พี่อ้ำกับพี่เออยู่ที่งานนะคะ งานอ้ำอ้ำ The Mall Life โตบางกะปินะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ตลาดปิดถึงห้างปิดเลยค่ะ ยาวๆจนถึงห้างปิดเลยนะคะ พี่อ้ำบอกแล้วคือช็อปไม่หยุดเลยตอนนี้ วันสุดท้ายแล้ว ช็อปไม่หยุดเลย หนูทำงานอยู่ชั้นเอไม่เคยไม่ได้ใกล้พี่อ้ำเลยคนเยอะมากใช่ค่ะ คนมาหาพี่อ้ำเยอะมาก ลองชะโงกลงมาได้ไหมเอ่ย <laughs> ลองชะโงกลงมาได้ไหม คุณเนส นี่คุณยายแฟนคลับตัวยงของพี่อ้ำก็มานะคะ
ลูกเก้าอี้นางฟ้าพี่เออ่ะ
นี่เก้าอี้นางฟ้า
พี่เอพี่เอาเก้าอี้มาเองอ่ะลูกเห็นไหมเก้าอี้ที่เป็นเหมือนเก้าอี้ที่ sit down dinner อ่ะยังอยู่มันไม่ได้กว่าเก้าอี้ sit down dinner ของเราอ่ะ ที่สีขาวอ่ะสีขาวอ่ะ
เอาถ้าเกิดมีให้เอามานี่ใช่ไหมคะ
มีไหมหรือว่าเรากลับบ้านไปแล้ว เอากลับไปแล้วเหรอที่ไอ้ที่เหมือนพี่เอสั่งซื้ออยู่ที่บ้านอ่ะ มันจะได้นั่งตรงนี้สวยๆไม่มีเหรอ เอาไปแล้วเหรอตัวนะ ที่พี่เอบอกว่าจะให้ขนกลับวันนี้พี่ซื้อมาตัวหนึ่งตัวละ2,000
โอ้โหตรง2,000ได้ค่ะ
ที่เป็นเก้าอี้ไอ้นั้นนะลูกเวลาเราทำที่จานเราเช้าๆอ่ะ
อ๋อ
แม่ก็อยากนั่งแบบกระดิ่งแม่
ใช่
ใช่ก็เหมือนกันที่
อ๋อ
เต็มหมดแล้ว
ใช่ค่ะเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะชั้น G เลยนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะทุกคน นี่มีพี่เอคนสวยแล้วก็พี่อ้ำค่ะ พี่อ้ำมาด้วยนะ คนมาหาพี่อ้ำเยอะเลยทุกคน งานวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ คุณวินเนอร์ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ น่าจะอยู่อีกสักพักค่ะ พี่อ้ำน่าจะอยู่อีกสักพักเลย ได้เลยค่ะ รอติดตามนะคะว่าที่ต่อไปจะไปที่ไหนนะคะ นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ไหนใครดูพี่อ้ำจากจังหวัดไหนบ้างพิมพ์มาหน่อยเร็ว